ถ้ามีพรพิเศษหนึ่งประการ ว่าป๋าเชานี่สามารถที่ไปเฮ็ดอิหยังได้นี่ เฮ็ดได้เลย สิขอเฮ็ดอันดับแรกก็คือสิเข้าไปนั่งคุมกระทรวงศึกษาธิการ ไปตรวจสอบ บ่แม่นตรวจสอบ ไปเบิ่งครู ผอ. บรรดาแม่พิมพ์ของชาติเนี่ย ว่ามีความรู้ส่ำใด ถ้าผู้ใดก็คือ เอาง่ายๆ คือยังไปสอบใหม่แหละ ให้ครูสอบใหม่ แต่ใช้กติกาเดียว แค่ถามคำถามว่า เติมคำในช่องว่าง คำไหนใช้คำว่านะคะ คำไหนใช้คำว่าค่ะ แค่นะคะกับค่ะนี่แหละ เอา 10 คำ เอา 10 คำ 10 วิ ให้ครูทั่วประเทศ ฮอด ผอ. พุ้นละตอบ เฮ็ดคำตอบเดียวกัน ให้สอบนำกันเบิดทุกคนนี่ <laughs> กูว่าตกหลายแท้ ใครสอบไม่ผ่านลดขั้นไปเลยเห็นไหม บ่มีหยัง ก่อนที่ผมบอกเรื่องนี้ก็คือ นี่ ก็บ่ได้เอ่ยชื่อก็บ่ผิดเนาะ ก็มีอันแม่พิมพ์ของชาตินี่แหละ เขียนผิดแหม แค่คำว่า นะคะ กับค่ะ เขียนค่ะ เป็นคะ เขียนนะคะ เป็นนะคะ เห็นไหม นะคะ นะคะ โอ้ย มันบ่ได้ยากจักเม็ด ขนาดครูยังปึก แล้วสิเอาอีหยังแบบที่นี่ ขนาดบ่แม่นปึก ขนาดครูยังผิด เขียนผิดเรื่องส่ำนี่ แล้วสิไปสอนเด็กน้อยเนี่ย โอ้ มันเป็นไปได้ยากอยู่เด้ คล้ายๆ กับเฮาติดกระดุมเม็ดแรกนี่แหละ ถ้าเฮาติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไป ต่อไป ต่อไป มันก็สิผิดไปเรื่อยๆ นี่แหละคือ ถ้าสิให้มีพรหนึ่งประการ สิเข้าไปนั่งกระทรวงศึกษาธิการอันดับแรกเลย เข้าไปบูรณาการอาจารย์ทั้งหลายแหล่นี่ เป็นหยัง ไปโรงเรียนเนี่ย ต้องกลับมาต้องไปเรียนพิเศษ ต้องมีติวเตอร์ พอไปเรียนพิเศษ ก็ไปเรียนกับอาจารย์คนเก่านั่นแหละ ทำไมอ่ะ ตอนอยู่โรงเรียนแบบไม่สอนเต็มที่เหรอ มีสองมาตรฐานเหรอ ต้องมาอยู่หม่องเจ้าของ แบบติวเตอร์ หรือว่าหม่องเรียนพิเศษ จั่งสิอัดแคมเปญให้เต็มที่บ่ หรือจั่งใด สองมาตรฐานอยู่บ่อาจารย์ <laughs> โอ๊ย บ่เว้าหลาย ยายห่างหรอกพี่น้อง หิวข้าว เที่ยงแล้ว งับไว้ซะก่อนอันนี้ อย่าฟ้าวตอบเถอะลูกค้านะ เอ้า บ่มุมแรงดอก ฮ้อน ว่าสิโก้แน่ก็บ่ได้โก้จักมื้อดอก โอ้ เอา แนวกินยับเข้ามาบัดทีนี้ มื้อนี้คุณนายเฮ็ดหยังให้กินบุ หลายอย่างหลายแนวอยู่ โอ้ย ฮ้อน อันดับแรก เอาผักมาก่อน อันดับที่สอง คุณนายหากั้งให้กินครับพี่น้อง กั้งนี่ ไปใส่ตุ่มเอาอยู่นาเด้ ใส่ตุ่มเอาอยู่นา บ่ได้ลักเด้อ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ลัก มื้อนี้บ่ได้ลัก เอ้ย น้ำจิ้มคุณนายเฮ็ดนะพี่น้อง เอ้ย บ่อยากพากเลยนะ กินกับน้ำชานี่แหละ น้ำชา น้ำชา ชาอูหลง ชาอูหลงครับพี่น้อง ชาอูหลง ต้มไว้แต่มื้อคืนนี่ เย็นเบิดแล้ว เอ้ย น้ำชานี่จะมันแซ่บ ปกติเป็นคนที่บ่ค่อยมักอาหารทะเลเด้พี่น้อง แต่คุณนายบังคับให้ไปใส่ตุ่ม ก็เลยได้กั้ง ได้กั้ง <laughs> ใส่ตุ่มได้กั้ง สิมีผู้ใดเชื่อบ่ล่ะนี่ <laughs> เอาคำแรกแหกหมานครับพี่น้อง สิกินกั้งหรือกินกุ้ง เทื่อแรกในชีวิตครับพี่น้อง สิได้กินกั้ง คือเทื่อแรกในชีวิต บ่เคยเอาเข้าปากจักเทื่อ มื้อนี้เป็นมื้อแรก เทื่อแรก คำแรกแหกหมานพร้อมครับพี่น้อง คำแรกแหกหมาน น้ำจิ้มหวดลงไปครับพี่น้อง นี่ล่ะ เฮ้ย โอ้ย มาเฮ็ดให้เป็นตาติดใจนะบัด ผักสะระแหน่ คะน้า แช่เย็นๆ เนาะ ป๊าดโธ่ เอาไหม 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 ไปที่นี่เอากุ้งพี่น้อง กุ้ง ใส่ลงไป โอ้ น้ำจิ้มคุณนายก็จี๊ดจ๊าดแต่ว่า น้ำจิ้มคุณนายสูตรพิเศษครับ ใส่หลายครับ บักยังกับกระเทียม แซ่บลิ้นจ๊าดๆ เลยพี่น้อง จวดๆ เหมือนกันครับ หูแจ้งตาสว่างเลย จักเพิ่นเดี๋ยวมาหยัง อันนี้ก็จักเอามาหยัง เอามาหักใส่มือคือเก่า <laughs> บ้านนอกเนาะ ไปอยู่ไสกับบ้านนอกคือเก่า น้ำจิ้มซีฟู้ดคุณนายสุดยอดอีหลี ดึงกับซาอูหลงมาที่นี่ โอ้ย เข้ากันครับ ว้า กับซาอูหลงฮ้อนๆ น้ำชา น้ำชา พี่น้อง ให้เปรียบเทียบระหว่าง โอ้ เหี่ยแตกเลย ระหว่างกั้งกับกุ้ง อันใดแซ่บกว่ากัน ผมมักกุ้งหลายกว่าครับพี่น้อง แต่ว่ากั้งกะมันเนื้อนิ่มไหม เพราะเราเคยกินเทื่อแรกเนาะ มันสิเนื้อนิ่มกว่าอันกุ้ง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ ลองว่าบ่แซ่บเบิ่งดู เขาสิเฮ็ดให้เพิ่นสันอีกบ่ <laughs> น้ำจิ้มหาดลงไปพี่น้อง น้ำจิ้มหาดลงไป บุ้ย โพดโพบักโมกแตงมึงพี่น้อง บ่ได้อ้างเด้ บ่ได้อ้างเด้นี่ เผ็ดคักเผ็ดแน่นะคุณนายเอ้ย พี่น้อง เอ้ย ปากโปเบิดแล้วมื้อนี้ บ่ธรรมดาดีคุณนายผมเนี่ย สุดยอด เว้าเล่นซื่อๆ ดอกเด้ออาจารย์ครับ โอ้ แก้เผ็ด ชาอูหลงนี่แก้เผ็ดดีเลย เว้าเล่นซื่อๆ ครับอาจารย์ <laughs> เว้าเล่นซื่อๆ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอก ว่าพรมันมี 10 ประการนั่น ประการแรกที่เฮ็ดอันนี้ มันบ่มีพรอันนั้นให้ดอก แต่คันเป็นไปได้อีหลีเนาะ ผมว่าอุกอั่งเอ้าอยู่เด้ ครูทั่วประเทศเนี่ย ค่ะ คะ ค่ะ คะ เนี่ย อุกเติบเลยเด้ เห็นผิดประจำกันเลยล่ะ ลูกสาวผมสามคนมันซีเรียสมากๆ เรื่องนี้เลย พ่อ เรื่องนะคะ นะคะเนี่ย จัดไปจักดอกแน่ ก็เลยมื้อนี้ตามใจลูกสาวก็เลยจัดไปดอกหนึ่ง คออะคะ ไม้เอกค่ะ ง่ายๆ มันเบิดยุคเบิดสมัยแล้ว พอสิมาเขียนนะคะ เว้าแล้วกัน ถ้ามันได้เป็นอีหลีก็สิทดสอบไปดอกว่า ให้ครูหนาวๆ ฮ้อนๆ ไปนำกันทั่วประเทศเลย <laughs> เอาอีกคำหนึ่งพี่น้อง ก่อนสิอำลาพาจาก โอ้ย เผ็ดหายไปนึง ไคแน่แต่มีน้ำชานี่แหละ อ่ะ ฝากไว้แน่ละกันเด้อครับ ผู้ใดสิได้เบิ่งคลิปนี้ อย่าเขียนผิดกันอีกต่อไป คออะคะ ไม้เอกค่ะ อย่าสิไปเขียนกันนะคะ นะคะ มันบ่แม่น นะคะ บ่แม่นนะคะ คออะคะ ไม้เอกค่ะ